สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้อง แฟนคลับช่อง YouTube ลำพ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับ เอานี่ครับสำหรับเช้านี้นะครับพี่น้อง ทางทีมงานสาวน้อยเฮาเก็บสิ่งเก็บของ หลังจากเลิกกองไทยสอดแจ้งครับพี่น้องไทยบักดูเดือดเลยไทยบัก มาราธอนเลยครับถือว่าไทย เอ็ม วี ไทยเพลงอย่างมาราธอน นี่ก็เหลือแต่แต่ทีมงานเฮา ทีมงานสาวน้อยเฮาทีมงาน รถบัส บางส่วนเนาะครับกลับไปบ้านแล้ว เหลือบางส่วนที่ได้เขาร่วมฉากถ่าย ละคร เอ็ม วี ขึ้นนี่ ในส่วนของทีมงานกองไทย คล้ายแกรมมี่โกลกลับบ้านไปแล้วกันสิเหลือเนี่ยเป็นบางส่วน ครับเมื่อคืนเพิ่นกัดทาย เอ็ม วี เพลงของน้องเวียงนฤมลนะครับพี่น้อง ครับหลังจับเก็บสิ่งเก็บของแล้วเฮาก็จะได้พูดละ บ้านเจ้าภาพครับพี่น้อง บ้านเจ้าภาพ ทาง อำเภอเชียงยืนเนาะพี่น้องอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามก็ถือว่าบ้านเฮาล่ะพี่น้องบ้านหมอลำพุ่นละสารคามบ้านเราสารคามน้ำบ่ต้องพุ่นละ ไปพ้อกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ กับสาวน้อยเพชรแพงเฮางานเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานงานวัดเนาะครับ ก็จะเดินทางกันเลยเก็บสิ่งเก็บของแล้วพุ่นละปลายทางวัดสารคามเนาะครับ ในส่วนของงานเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยทายกันแบบสุดยอดเลยสอดแจ้งปัด หลายคนก็แยกย้ายกันกลับแล้วนะครับศิลปิน ดารา ก็สิเหลือตั้งแต่ทีมงาน เก็บเวทีนะครับทีมงานคอนวอยนะครับ ก็สิเหลือเป็นนี่แหละ เป็นบางส่วน หน่อยลงแล้ว ก็เหลือรถบัสอยู่สามคัน คันหนึ่งก็จะไปรับอาจารย์ดนตรีมือแรงนะครับมือแรง เออมือแรงอีกงานหนึ่งนะครับพี่น้องมือแรงงานหนึ่งอยู่เดอะเซิงรามินทา เขาก็จะได้เข้าผับซะก่อนนะครับอาจารย์ดนตรีพร้อมศิลปินเป็นบางส่วนอีกคือกันนะครับก็จะได้เข้า <coughs> ผับแล้วจังจะได้กลับบ้าน เพราะว่าแล้วหัวหน้าเพิ่นรับงานผับไว้ เพราะว่า ในส่วนของทีมงานของไอ้ เวทีเพิ่นก็จะได้ เจ็บเดินทางล่วงหน้าไปงานเลยเด้นี่พี่น้องบ่ได้เข้าบ้านนี่นี่ เข้างานเลย พุ่นละบ้าน โพนทองเนาะครับพี่น้องตำบลหนองซ่อน รถบัสอีกคันหนึ่งก็จะได้พาทีมงานอาจารย์ดนตรีไปเขา ไปครับโอ้งานกระจายกระจายเนาะครับพี่น้อง แยกส่วนกันไป เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นก็ ด้วยความ อยากจะให้ลูกน้องมีงานอยากจะให้น้องลูกน้องมีเงินเนาะครับก็รับงานหลายๆอย่างหลายๆหม่อง เอาอย่าจมอย่าบ่นเด้อได้งานน่ะยามมีงานหาเขาก็เฮ็ดไปเนาะครับ พี่กวนเจ้าอยู่ไปยังไงบ้างไหนนี่ ขึ้นบ้านเลยบ่ เอาบ้านเลย มืออื่นอยู่ไสมืออื่น
เอออยู่ไกล
อยู่ใกล้ๆบ่
ไกลสิบเก้าโล
สิบเก้าโลของพ่อยิงเขาบ่พ่อยี่สิบบ้านน้องก้อนบ้าน
แม่นวันพุธ
บ้านพ่อนั่นบ่ว่าเฮาเคยไปหรือบ่แม่นที่บ้านไปดู
ไปสองสามปีแล้วเจ้าอาบัตปีว่าหันเขาเลยงด
เออ โควิด
ไปไปเขาเลยปีนี้เขาจัด
โอ้
สามมือทุกอย่างเขาจัดเจ็ดมือ
งานใหญ่มีแต่หมอลำใหญ่ๆเด้บ้านนี่อืมมีแต่หมอลำใหญ่ๆเด้
เขาอันจัดปีนี้เขาจัดสามมือเขาไม่ได้จัดเจ็ด
เจ้เอาเจ้
ปีเจ็ดมือเพราะว่าเขาว่าเขามีเขาเลยจัดสามมือ
ย่อส่วนลงมา บ้านนี้มื่อเจ้าเขาโดมมาเนี่ย คือไปงานเลย
ฮะ ไปว่าได้เขาไปเขาบ้านเขา
ฮะ
บ้านเขามันแคบบ้านอ่ะ
คือไปถ้าไป
ไปยังไปเศร้ากับท่าน
คือไปย่ำใดจังไปตั้งหลักจังมันมาบ่บ่ให้ไปรอไปพัก
แมน บอ
โอ้ยวัดแคบเนาะบังหันเนาะ
แมนวัดแคบแล้วเขาก็ไปไปหยุ่งยิงกับบ้านเขา
โอ้ข่อยจำ ข่อยจำได้อีกข่อยว่าข่อยได้ไปแขนอูนอน
หนองซ้อนหนองอย่างนั้นแม่เขาไปนั่นแม่ที่ศาลาอยู่กลางอ่ะเออศาลา
เออข่อยได้แขนอูนอนทั้งทางลานแหมมันบ่มีหม่องอยู่
ศาลาอยู่กลางเดินเลย
เออแม่นแม่นข่อยจื้อได้แล้วบ้านนี่ข่อยจื้อได้แล้วโอ้คนหลายดินี่
น้ำมาเศร้าออกไปโมงสองสามโมงกับท่านเขาว่าเพราะ
เออเออโอเคครับเพราะบ้านบ่ไกลโดม
เพราะว่างานของเพราะว่าทีมงานของเขาไปสวดอยู่แล้ว
แม่นบ่ไกลโดมนำ
ท่านตลอด
สิบเก้ากิโล เอาครับพี่น้องไว้พ้อกันเด้อมื้ออื่นเด้อ พี่น้องไทยสารคามบ้านเฮาบ้าน เจ้าของเนาะครับ
ไปน้ำเย็นเลย
น้ำเย็นอยู่แฮะ
ผมก็ไปซื้อน้ำเย็นนิดหน่อยกินน้ำ
จักแล้ว
ก็ผมมากวันเลยผมหกร้อยเลยซื้อได้น้ำ
เออเจ้าก็เบิ่งเอาตัวเจ้า
ว้ายเงินมาเหลือ
เฮ้ยเจ้าก็ดูแลเอาตัวไปก็บ่มีช่วงที่ว่าแล้วหัวหน้าพุ่นแล้ว
เงินมาเหลือซื้อ
เออเออเออเอา
ธนาคารไหนค่ะอย่าลืมนะค่ะ
ชนะมันไหวชนะมันไหว
ที่เกตนะที่หกอยู่บ้านโอนที่เกตอยู่สตึก ที่แปดทางไปหน้าแค เรียกก็เต็มเมื่อไรล่ะค่ะจะว่าจำอะไรก็เต็มเดียนค่ะ
เต็มเดือนเต็มเดือน
แมนไอ้ถ้ามาเมื่อนี้ก็ถ้ามาไม่ได้พักก็เจ็บก่อนถ้ามาไม่ได้พัก
คืองานพฤษภา เอามันนี่ก็ไม่ได้พักกันเนาะ
เออเดินทางมา
อ้าวโอเคครับทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับทีมงานสาวหน่อยเฮา เอาเอาเอาสู้ๆครับ โอ้ไปแต่ไหนเอา เอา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  เอาพี่น้อง มือแรกเนาะครับไปพ้อกันอยู่ผับเด้อไทยกรุงเทพเด้ออยู่รามอินทราเนาะครับเดอะเซิงนะครับไปพ้อกับสาวน้อยมือแรงเฮา อยู่รามอินทราก่อนจะกลับบ้านเนาะครับ มือแรงกับสาวน้อยเข้าผับอีกแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องการในการในงาน ไปหาเงินไปพี่น้องหาเงินเพื่อ อนาคตเพื่อครอบครัวเพื่อคนอยู่เบื้องหลังนะครับ ผู้ใช้แรงงานเนาะครับมีงานก็มีเงินท่านล่ะ มีงานก็มีเงิน หาเงินเรื่องครอบครัวไผมันนะพี่น้อง ในส่วนของ คอนวอยนะครับที่อีกส่วนหนึ่งของผู้อยู่เบื้องหลัง ในการ สวยๆงามๆ นี่ก็คงเหลือของทีมงานของไอ้คุณอ้อนะครับ คุณอ้อม ลูกสาวครูอาจารย์สลานะครับ ก็เป็นผู้แม่งานในครั้งนี้นะครับนั่น เอาขอบคุณทุกการติดตามนะพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง ด้วยดีเสมอมาบ่ว่าสิเป็น แฟนคลับสาวน้อยนะครับแฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีนะครับ ลำเพลิน Official นะครับเบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสบายดีครับ